โอ้ย ละคุณพ่อเอ๋ยเปิ้นว่าสิลืมหยังก็ลืมได้ไทยเอ๋ยไทยน้องพี่ เอกราชเสรีสามัคคีห่อหุ่มคุณความดีของพระศรีอาริยเมตไตร ละขอให้มาคันแผ่ตุ่ม คนไทยไว้ เออ อย่าปล่อยวางคนไทย ไว้ อย่าปล่อยวางว่าได้นายเออ เออ โอ้ยว่าน้ำ แล้วบัดนี้ผมสิบอกข่าวห่อนก่อนสิกล่าวในศีลธรรมก่อนสิล้ำไปตามบทต้องข่าวฝูงลุงป่า ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ หลวง ผู้ใดหน้าทงกว้างพอสิได้ดอกเกี่ยวเล่ม มันเต็มที่แต่ชาวบ้านอีสานเฮามันเอาอ่างหลังลงไปรับจ้างทางเมืองใต้ดอกไฟกรุงเฮ้ย สำหรับพวกลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงลื่นเลิงต่อขอแรงใจจากแม่ป่าศรัทธาเท่าผู้แต่งทาน ผู้จัดงานปีนี้หมอลำดีตั้งขึ้นไม่เคยได้ยิน แล้วไปหมอลำหมู่คณะนี้มีไผ่แท้ ผู้แสดงเฮ้ย ลุงเอ๋ยลุงผมสิบอกแจ้งแจ้งบ่เว้าลายทางตัว บ่แม่นมาคุยยั่วให้เสือคำโอ้ยโอ้ยคันผมว้าว จัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเขียวคือเสื้อขาวล้วนแต่ดาวระยับฟ้าเอามาเข้าดอกรวมวง ออกอากาศอยู่โป่งโป่งคือซุปเปอร์มหากาฬท่านใจหวานได้ร่วมทีมเอ้ยโอ้ยพวกหนุ่มสาวขันดาวโก หวังสิโชว์ถึงงานเอาผลงานมาเผยแผ่ประทุมทิพย์ผู้คิดแก่สองแห่งเข้าซอยกันเออเออ เพราะฉะนั้นพวกพ่อแม่พี่น้องอยากพิสูจน์ความดังคิดอยากฟังหมอลำดีโปรดทดลองคันดูได้ ท่านใจหวานประกันท่าขอรับรองคุณภาพคันบ่ดีจังเว้ายอมเสียเหล่าตั้งสีกลมเฮ้ย พี่น้องเอ๋ยคันบ่สมคุยโมเสียเล่าโทษตั้งสี่องค์เช่าคณะได้ตกลงมาเป็นทาสรับใช้รับรองให้คู่สุแนว น้ำคณะก็บอกแล้วคือซุปเปอร์มหากาฬส่วนนิทานชาดกโอ้โอ้ โอ้ยเปิ้นยกมาตำลา เขา หูดสามเป่านิทานนี่บอกเคยมีโอ้ ยคันไผ่ว่า นิทานพระสัมมาเที่ยวสงสารโลกใต้เปิ้นเที่ยวใช่ดอกไส้กำ พอลุงโอ้ ย โอ้ย โอ้ย มีแต่ถูกบอบช้ำเข้าเป็นหูดสามเป่าจับเอาตอนที่สำคัญ โอ้ยมากลันก่อนพอฟังได้ ท่านใจหวานผู้เขียนแต้มเสียงคำภาพผู้เพิ่มต่อหาความเผ็ด บักปีกหน่อยเอามาเข้าซอยกันเอ้ย พี่น้องเอ๋ยถึงสองนักประพันธ์นี้มีโครงการจัดสร้างศิลปินพื้นเก่านี่ท่านนูดสามเป่าเอามาลำคันเถื่อนี้ของเห็นหู คู่สู่คนของเอ็นหู คู่สู่คนเอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยนาม
พ่อ ตอนนั้น ตอนในตอนที่มาอันปั้นเขาน้ำดำมาให้เกียรติคนนั่นเรียกพ่อน่ะมันเป็นก่อนจังได
นั่นตอนเขาออกเข้าเมืองเขาเอิ้น
เขาเมืองเตี่ยเขาเอิ้นตอนเขาเมืองนั่น
แม่นครับสิไปเลือกคู่นั่นล่ะ
เลือกคู่ติเนี่ย
แม่นครับสิไป
แล้วตอนนี้คือคำนางนี่ได้ลูกแล้วแม่นบ่
ได้ลูกแล้ว
เกิดแล้ววันเถาะ
แม่นครับ
ก่อนมันมาเนี่ย
มันก็ อืมตัวนี้ ลุงเอ้ยลุงมาถึงกุ้งวังกวงเพิ่นหลวงตาบ่ฮู้
เออมีมีอันหลวงตา
ครับ
เอาจักหน่อยดูว่าก่อนนี้ <laughs> ก่อนก่อนนี้ก่อนก่อนเอกนี่ดิ
ลุงเอ้ยลุงมาถึงกุ้งวังกวงเพิ่นหลวงตาบ่ฮู้ ลักนี้มาตั้งแต่เช้า คันหิวข้าวเกือบแม่นตาย หิวข้าวง่ายจนตาค้างเฮือนยายบางเล่าเอาง่ายเข้าใบไข่ใส่ปลอมมาย่อ ให้แก่กระผมเฮ้ย มุมจากป่าพาบ้านเข้าไปสู่ดอกในเมืองเลี้ยงกันมาเป็นแถวได้โฮแซว โอ้ยขนมเต่า โหดสามเป่า มาเนายัง อยู่ทางหลังกันพวกเออหมู่ แมงวันแตกอูอูคันบินหุ่มไกลตอม พี่น้องเอ๋ยฐานะโตบ่พร้อม หลานชายเพิ่นสิมาเห็นย่านเหม็นกุยเหม็นข้าว โอ้ยโอ้ยเท้าพานกายออกมาพี่ ละนั่งยองยอดีดี บ่มีหวังสิเห็นหน้า หลานพญามาเป่า ป่าเอา เข้าในมือทอกำปั้นสิกินเล่นอยู่ผู้เดียว พี่น้องเอ๋ยพ่อที่เลี้ยวไปพอเสียงเอิญพ่อลูกชายไผ่ บ่เข้าใจว่าบาคานสิแม่นลานเออเออเอยพญา แท้ ละพอดีแวะเข้ามาไกลเข้าในมือปาน จอ ลอเสียงเอินพอแล้วก็แล้ว โอ้ยเสียงเอินพอแล้วก็แล้วแต่ทางคอยหักอยู่เฉยผู้ฟังเออเออ โอ้ย โอ้ โอ้ ผู้ฟังเอ๋ยผมบอกเคยเห็นหน้าหลานพญาจากเถื่อลูกบ่เฟียเมียบ่พ่อมาขอเขาคันอยู่มือ เอาไปกินอย่างดื้อดื้อเข้าบายไข่สีดำดำให้ลูกขอนั่งน้ำเออ โอ้ยแน่พ่อเอ๋ยดอกข้าวนี้ ละพ่อที่เสียงดังจนคนตบมือขนองโอ้ โห เสียงชัยโยทรงทายมาคืนบ้านพ่อหมู่เฮา หูดสามเป่าบ่ทันรู้ว่าโตรวยโชคใหญ่ เข้าบายไข่ทอกำปั้น เป็นทองมัน ผู้แม่มันเป็นทองมัน ผู้แม่มันโอ้ย เออเออเออ วนา วนา
บังบังเสดือดมีอีหลีเด้เนาะแต่ละคนนี่บ่คือกันอีหลีเนาะ ก่อนที่มักที่สุดที่เป็นมนต์ขลังที่สุดเป็นก่อนใดของบักหูดสามเป่า
โอ้มันแบบ
คือแม่นเบิด
ขังสุด
ขลังสุคน
แต่ว่าผมบ่ผมผมผมมักคักๆนี่มันก่อนสิสิทานบักเขือสิมอบบักเขือ
มันอยู่ช่วงช่วงไหนช่วง
มอบบักเขือกับ ออกป่าออกป่านี่ก่อนแรก
ออก อืม
ก่อนออกป่านี่ไห้พู้นเดะ
โศกติ
หมอแคนก็ไห้เดะมันมันบ่โศกแต่ว่า
มันโศกติ อื
เรามโนภาพเดะ
ม อืม
คือเราอยู่ป่าอยู่ดงแหม
อืมเป็นเป็นความยากลำบากเฮานี่ติ
แม่นครับ <coughs> คือมัน
อืม
คือมันคล้ายๆกับว่าจั่งซี้ล่ะนี่ๆๆเจ้าของก็อยู่ดงอยู่แล้วแต่กี้เป็นเป็นดงเดะนี่
เออ
ดงเบิดเดะนี่
มืดอึดทึบ
มาถางเอาเองครับ
อื
มันมันก็เลยเข้ากับอารมณ์เจ้าของ
ม อืมหมายหมายถึงตอนตอนตอนซื้อให้ซื้อแล้วตรงนี้มันเป็นป่าแล้วเฮาก็ลำอยู่แม่นบ่
คิดพ้อ ดงครับ
เงินลำติ
ก็บ่แม่นว่าครับ เงินครับ ซื้อสองหมื่นเนาะนี่
จักไร่
ร้อยไร่ <chuckles> ร้อยไร่สุดพู้น
ป๊าดโตสมัยนั้นติ
แม่นครับ
โอ้สวรรค์สวรรค์สวรรค์ มันโศกติพ่อก่อนคือจั่งใด
มันบ่แม่น ถึงกับว่าโศก แต่ว่ามันเป็นกลอนร่ำฮีร่ำฮอนนะ
เอาลองฮ่ำฮ้อนให้ครูน้อยฟังแบบบ่ต้องใส่แคนดูบัดนี้
มันลำ ผมลำบ่เข้าแคน
บ่เป็นหยังผมผมตัดแคนไปเลยก็ได้มันมันบ่ได้เราบ่ได้เอาหมอแคนมาเอาพี่น้องก็ แคนอาจจะเข้าหรือบ่เข้าก็ช่างหัวมันเด้อพี่น้องเด้อเอาสังวาสพ่อเลาก็แล้วกันนะครับเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่ในการไปมาหาสู่พ่อเราอยู่เอาแบบสดๆดีกว่าครับ
เอากลอนออกป่าบ่
ครับ
รอฟังเสียงฟ้าห่ำห้อง ก้องสนั่นทั้งแก่หนูเด่นนอหันไปทางแก่แมวแก้วอะคเนเบือง เสียงฟ้าครึ้มคลางงองทั้งปัจฉิมเมฆตั้งสอห่อหรือดีอูดเอาบัดยามข่ายดอกบายโมง ตะเวนอัสดงภายสายันการฟ้าห้องหวนม้วนปักษาแตกจนมันโตนเต้น อยู่งายางโอ้ย ผู้ฟังเอ๋ยจักว่าเสือตื่นสร้างหรือสร้างตื่นเสือดาวหันหลังไปคนทาง โอ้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 ยเบิ่งหน้าให้มันปิววอน มาทางดอนขุดไงมาทางผู้ปลูกเขาให้นับแต่จากเมืองมาจักว่าไกลแลไกลบ่ทันได้ขันพบเห็นเฮ้ย โอ้ยอันความทุกข์เถื่อนนี่บ่แม่นทุกข์เล่นๆมันกว้างใหญ่ไพศาลบ่มีแนวประมาณนับเปรียบปุ่นโอ้ยนอปานได้ คิดเบิ่งเด้อ คิดเบิ่งใจชาวบ้านอีสานเฮาได้ทุกข์ยากแสนลำบากอังเอาเที่ยวหาเข้ามาใส่แรง โอ้ยธรรมชาติแห่งแรงลูกไข่แอวหลาย คน ไปทางโพ้นขุดต่อปลูกให้มันโอ้ยจนหิวลา ละแม่นสิหาขอเขา ตามข้าแม่บ้านเพิ่นได้นอ บ่มีเงินใจใช้ก็ทนได้ดอกหมื่นปีโฮ้ย โอ้ยพอมีเมียอ้อยเว้าสิเย้าหยอกเป็นแรงใจเด้นอบ่ได้นอนทนทุกเปลี่ยวกายคันได้ดู มีผู้ดังไฟถาผัวไปให้กลับมาพาลูกน้อยขันเอินโอ้ โอ้ โอ้ เอินสาย เจ็บบอนได้เมียบีบคันคันคันกลได้ซอยเก่า พี่น้องเอ๋ยมันพอบรรเทาได้กำลังใจเต้นตึงบัดบ้าเมียบักหูดเฮ็ดหน้าบูดอึ้ง ตึงยามผัวเขาดอกห่วมเฮือน โอ้ยยามพอหันหลังให้ลงบันไดไปในป่าเด่นนอฟังเสียงจ่าและจ่าขันจ่าเว้าต่อลูกชาย นี่ละหนอแม่ยายเฒ่ากำลังใจแห่งเหี่ยว มีแต่ลูกคนเดียว โอ้ยคอยประโลมกล่าวเว้ายามกินข้าวได้นั่งเฮียง ผมก็เพียรถนอมเลี้ยงหาขุดมันกลอยเผือกตื่นแต่ดึก ลุกแต่เศร้าบ่เคยเว้าเสียดสี หนึ่งเข้าสุกแล้วจังสี่ผมเฝ้าแบ่งไปคนทางย่านคำนางเหม็นกุยนายสะอางคันผางหาย เป็นน้ำสายแน่นเข้าหูสามเป่าเสทนอยู่ผมมาทวนนึกหูคันเห็นแจ้งสู่ประการเฮ้ย มีสองคนตอนนั้นอยู่ในโลกโลกาส่วนหลวงตาคำมี เออ โอ้ยอยู่วัดดอนได้นอนแลง ละโพว่าแพงเหลือล้นคนที่สองนั่นคือลูกบ่ลังเกียดเหยียดเย้ยอันสั่งคอยดอกเน่า เหม็น โอ้ยอันนี้เป็นความถูกภายในหัวใจคอยสาวคำนางบ่รู้เรื่องละแม่นบ่ได้นอน เพียงแต่จ่าและยิ้มก็พอได้ดอกอิ่มเอมผู้ฟังเออโอ้ย โอ้ย โอ้ย ผู้ฟังเอ๋ยแม่นสิหายเฟงเฟงดาบาดปอบหรือพี่ผมก็ยินดีรับเพราะอยากฟังดอกเมียว่าเอา อดเอาหรืออดทำใจดีไว้ ขันติธรรมจะแตกอู แรง มือนี้ถึงยามแลงแบกฟืนแยงขันสู่บ้าน กระเนือนน้อย ลูกนั่งคอยขันเฮือนน้อย ลูกนั่งคอยเอ้ยโอ้ ยโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ ยนาม
มันก็เศร้าอีหลีเดะล่ะเนาะ
ไห้พู้นแหล้วครับ
มันมัน มันเห็นชีวิตสมัย
คันหน้าเวทีไห้เดะ
อืม โอ้
แต่ว่า แต่มันเป็นสองท่อนกลอนเดียวน่ะ แต่แสดงเป็นสองท่อน
อืม โอ้ เป็นบุญวาสนาครูน้อยคักกับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคักสมล่ะพ่อเอ้ยบัดนี้ตำนานพ่อครูแม่ครูคนก็สิได้นำไปฝึกไปหยังเดะบัดนี้ มันเป็นกระแสขึ้นแล้วเดะหมอลำกาฬสินธุ์แล้วอย่างนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วครูน้อยพาพาลุยคักเด้อบัดนี้
แต่ว่าผม ผมเป็น ก็บ่ได้ อั่น บ่ได้อันนั้นเขาเจ้าดอก
อืม
คือตัวสังวาสนี่เพิ่นขีนหูอยู่ เขาเจ้าเว้ายามใดขีนหู
อืม
มันบ่แม่นสารคาม ที่จริงเขาเรียนมะลิวัลย์นี่ล่ะ
อืม อืม
แต่มันเรียนบ่ถึง
บ่ถึง
เอ้า ตั้งแต่ อั่น หมอนั่นก็มาเรียนก็บ่ได้
อืม
ผู้มาอยู่นำพี่ทุมก่อนผมน่ะ หมอลำนั่น
อืม ๆ ๆ
หมอก็มาเรียนคือกันเดะ แต่ว่าบ่ได้ ก็เสดิร์ดไป
อืม
ไหลไปของหมอนั่นแหละ สไตล์ของหมอ
<chuckles> เอาก็ถือว่าตำนานที่ติดก็มีพ่อลิกับพ่อทรงเนาะ
ครับ
คันเว้าแล้วก็ได้โตบักหูด นอกนั้นก็เป็นคนอื่นๆที่ อ่า เข้ามาเป็นแนว เป็นแนวในการที่สืบสังวาสนะครับทุกท่านก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของหมดนั่นล่ะครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีงามที่ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นมา เป็นตำนานผ้าแดง ดอกไม้แดงเหน็บหูนะครับพี่น้องเนี่ย
<chuckles>
ครูน้อยมีโอกาสได้สัมผัสกับมือคักนะครับพี่น้อง เอ้า มีโอกาสก็สิได้มาเยี่ยมมายามพ่อเลาอีก มื้อหลังก็อาจจะพาแม่ทุมมานำนะครับ พาหลายๆคนที่รุ่นเก่าๆกันนั่นล่ะ ให้มาพ้อมาเห็นกัน หาตายหนีจากกันเด้ตำนาน
<chuckles> หลายก่อนแหล้วคือบุญ
ผมคุยกับแม่ทุมมาจั่งซี้ แม่ทุมก็คุยกับผมมาจั่งซี้ คันห่าสมมุติว่า สมมุติว่าเนาะ อ่า สิเอารุ่นเก่าๆนี่ในตำนานนี่ไปนั่งอัดกันใหม่ ไม่เป็นนั่งอัดดอกนั่งลำกันจั่งซี้ล่ะเป็นตอนคือผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะลำนี่
ครับครับ ครับครับ ครับ
สิพอมีโอกาสบ่ เขาเจ้าคือเรียกร้องหลากหลายแต่ ถือว่าเป็นการย้อนตำนานคืนสามสิบปีคืนหลัง อ่าน้อยก็
ครับ
อ่า สบายทองก็โอเคละสบายทองนี่ก็
ครับ
อ่า จะเด็ดที่เป็นกุมารแม่นบ่ ในแหล่น่ะ
เออ ต้น ต้นตำรับเขาเจ้านั่น
แม่น
นี่แหละต้นตำรับเขาเจ้า
มื้อนี้สิพ้อกันกับผมมื้อแลง
บ่
ครับ
โอ้เอิ้นต้นตำรับเลยแหละนั่น
อยู่กับแม่สังเวียน ก็แม่ แม่ทุมก็ว่า เขาก็สิเฮ็ดอยู่เดะครูน้อยว่าซั่นว่า เป็นตำนาน ผมก็เลยว่า
เลามักอยู่ เลามักหมอลำเฒ่านั้น
ลอง ลองประสานเบิ่งตั่วซั้นดอก น้อยศรีสะเกษ พ่อทรง แม่จะเด็ดกับสี่ห้าทุกคนน่ะ คันเป็นไปได้ก็ครูน้อยก็อยากเฮ็ดไว้เป็นตำนานให้อยู่ ก็ สิประสานหยังต่างๆให้ค่าใช้จ่ายหยังค่ารถค่าลาบ่ได้มีค่าจ้างดอกครูน้อยก็บ่มีอันค่าจ้างมาแต่ไสนั่นนะก็คือเฮ็ดด้วยใจรักกันนี่ล่ะ
อืม ครับ
ก็จะเฮ็ดไว้เป็นตำนานของซุปเปอร์มหากาฬต้นตำรับให้มันเป็นเป็นเกียรติประวัติเฮาอะเนาะพ่อเนาะคันเว้ากันมีโอกาสเด้อก็อยู่กับแม่ทุ่มเราพุ่นล่ะ
คัน
คันแม่ทุ่มเราพร้อมมื้อใดก็
มัน มัน คันได้เกียรติพลมามันก็ถือว่ามันก็สมบูรณ์แล้ว
ก็โตแท้เลยล่ะเกียรติพลนี่เนาะ
ครับ ของแท้ต้นตำรับเขาเจ้าเลยล่ะ
อืม ให้จะเด็ดนี่
ครับ
มื้อแลงพ่อครูน้อย หลังห้าง
<chuckles> ครับผม
นี่แหละครูน้อยบ่บ่เมื่อมื้อนี้พ่ออย่างที่ออกจากพ่อแล้วก็ก็แม่เดือน
<chuckles> อืมอืม
ในสังเวียนนี่สิล่ำเป็นพระนางมื้อแลง
ครับ ครับ
ส่วน บักหูดนี่ผมบ่ฮู้ว่าสิเป็นไผล่ำมื้อแลง
อืม
สิเป็นกำนันเชียนบ่ก็บ่ฮู้หรือผู้ใดนี่ล่ะ
อืม
ก็จังจังเบิ่งมื้อแลง ก็สิมีโอกาสได้สืบสานตำนานบักหูดสามเป่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ้าวก็ต้อง
ครับผม
ขอบคุณพอหลายๆครับ
ครับผม
พี่น้องที่รักและเคารพครับรอติดตาม คลิปต่อๆไปก็พอเรามีโอกาสครับลาพี่และน้องไปก่อนครับสวัสดีครับ